เอ่อเกมมีเอ่อเกมบัวไคเอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวผิดเกมจำจำผิดเกม อ่าพอดีวันนี้พอดีมันมีวันเอ่อวันนี้มันอัปเดตมันเยอะมากมีทั้ง Black Clover Blue Archive แล้วก็ Guardian Tales ซึ่งผมก็จะต้องมานั่งไล่เรียงทีละอัปเดตว่ามันมีอะไรอัปเดตบ้างแต่ช่างมันเถอะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มาสุ่มกาชาของเกมเอ่อ Guardian Tales เนาะซึ่งคุณไม่ต้องมาหวังหวังอะไรผมก็ได้ คือตอนเนี้ยมีตู้ collab อ่าอะ อันนี้จำคลิปก่อนได้ไหมคลิปก่อนผมก็เออก็สุ่มไปแล้วล่ะแต่จำไม่ได้ว่าผมได้ลงคลิปเปล่าเออเนาะ <laughs> เป็น Rimuru Tempest เนาะซึ่งผมก็ได้มาแล้วได้จากการแลกเปลี่ยนนั่นเอง และตอนนี้ก็จะเป็นตู้ของมิริมมาอ่ามิริมมิริมเป็นจอมมารมิริมนาวาทรราชแห่งการทำลายล้างอ่าฮะ ซึ่ง เป็นตัวละครสายนักรบความมืด อ่าก็เหมือนกับริมูรุแต่เป็นริมูรุเป็นธาตุน้ำแต่มิริมนี่จะเป็นธาตุมืดอ่าเป็นตัวตีระยะใกล้ระยะใกล้ระยะกลางอ่ะอ่าฮะอ่ะเนี่ยไอ้บ้านดูดิดู skill ดิ ว่าเป็นตัวแบบระยะกลางๆใกล้ๆอะไรประมาณนี้เออแต่ละ skill ซึ่งค่อนข้างโอเคอยู่นะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ของมิริมก็จะเป็นมิริมของชื่อว่าสนับมือ dragon อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคก็คุณอย่ามาหวังอะไรกับการโชคดีของผมแล้วกันเพราะว่าผมสุ่มได้แค่สามรอบ เพียงแค่คุณสุ่มธรรมดาและมันก็โอกาสได้ได้มากได้น้อยก็ขึ้นแล้วแต่ดวงแต่ใครที่จำริโมรุได้ก็ผมแทบไม่แทบไม่ได้เลยเอ้ยเดี๋ยวผมจะดวงดีวะโอเคงั้นเราจะเราจะมาลองดูกันเนาะ นี่มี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 ในสถานการณ์นี้ไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆก็คือมีแฮะ เฮ้ยมาเฉยเลยก็ดีกว่าริโมรุอ่ะ <laughs> ริโมรุก็คือตั้งแต่สุ่มมาไม่เคยได้เลย <laughs> ตั้งแต่สุ่มมาไม่ได้เลยนะจริง ตั้งแต่สุ่มมาผมไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ผมได้มิริมแล้วโอเคแต่มิริมนี่มันรู้สึกว่ามันได้ง่ายไปนะ <laughs> ผมงงตัวเองแป๊บนี่มิริมผมได้มาแล้วได้มิริมมาแล้วโอเคมิริมน่ารัก ต่อไปก็จะเป็นอ่าอาวุธของมิริมเนาะมิริมก็เป็น dragon สนับสนับมือของมิริมซึ่งเราไม่สามารถที่จะแลกแบบธรรมดาได้แล้วอ่าฮะอ่าถามว่าแลกธรรมดายังไง ใครที่จำตั๋วสีม่วงได้ใช่แล้วครับคุณไม่สามารถแลกด้วยตั๋วสีม่วงได้คุณจะต้องแลกด้วยตั๋วสีฟ้าเท่านั้นซึ่งสีฟ้าได้จากการ collab เท่านั้นเลย อ่าฮะนี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอาวุธอาวุธทั้งดาบของริโมรุแล้วก็ดาบของมิริมเอ้ยสนับมือของมิริมแต่อาวุธของริโมรุเนี่ยผมได้มาแล้วผมก็เลยไม่ต้องแลกแล้วใช่ถามว่าผมได้ยังไงก็ได้จากการสุ่มนั่นแหละตามนั้น ส่วนดาบเอ่อสนับมือของมิริมนี่ผมต้องสุ่มซึ่งไม่รู้ว่าคือโอกาสอะ เยอะ เยอะหรือน้อยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแต่ดูอัตราการอัญเชิญก็ได้ อัตราการอัญเชิญนี่ดูจากดูจากเรทแล้วค่อนข้างที่จะแย่แย่มากๆเลยใช่แล้ว ซึ่ง ข้อมูลอุปกรณ์ก็มันก็ต้องใช้เนาะคู่กันนะเนาะโอเคมาสุ่มกันตอนนี้ก็ในอีกอีกยี่สิบโลสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้ไหมถ้าเกิดสุ่มได้ผมก็โชคดีไป ไม่ได้ แปลว่าไม่น่าจะโชคดีแล้วแหละ โอเค ก็จะเป็นตู้สุดท้ายกับการสุ่มตู้มิริมอาวุธของมิริมไม่ได้แหละ ไหนดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง อันแน่ไม่มา โอเค ตามนั้นจบเพียงแค่นี้ อย่างน้อยผมก็ได้ตัวละครตัวละครมิริมมา แต่ถามว่าได้หาเศษมาจากไหน หาเศษได้มาจากการฟาร์มนั่นเอง อือหือ ซึ่งมันไม่มีกิจกรรม ใช่ มันไม่มีกิจกรรม ซึ่งตัวมิริมเอง ใครๆก็รู้อยู่ว่ากิจกรรม ส่วนใหญ่จะได้ของชูนะ อ่า ชูนะกับริมารุ ใช่ ซึ่งชูนะกับริมารุเนี่ยได้จากการกิจกรรมทั้งนั้น สุดสุดต้วม แต่รู้สึกว่าริมารุนี่รู้สึกจะต้องไปหาไปหาฟาร์มเองเหมือนกันนะเศษเนี่ย รู้สึกว่าไอ้ตัวที่มันไม่ใช่ตู้ ตู้เอ่อพวกตู้เสียเสียเสียตังค์เนี่ยอะอ่ะตู้อ่ะที่จริงมันเสียเพชรอะไรแต่ผมเรียกเสียตังค์ง่ายกว่าไอ้ตู้ที่มันเสียตังค์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกหาเศษเองมากกว่า ซึ่ง อืมก็เครียดเหมือนกันนะ แต่ช่างมันเถอะ มันก็มี rate rate ของมันเห็นปะมันจะมี rate ของมันว่ามีอะไรบ้างเนี่ย มันจะมีมันจะมีตู้ให้เสียตังค์แต่ผมไม่อยากเสียใช่ ซึ่ง เอ่อตัวละครหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดกูอยากได้อัพเต็มๆก็เนี่ยแบบราคาประมาณเก้าร้อยซึ่งราคามันก็ไม่ใช่เบาๆเลยนะ <laughs> เนี่ยมันก็จะมีเศษนู่นนี่นั่นมา คุณก็สามารถไปแลกได้ ซึ่งผมไม่แลกหรอก มันเปลืองใช่ เนี่ยคุณก็ไปดูได้อ้อใช่ แล้วก็มี costume ของมิริมนะ จะเป็นมิริมนี่ มิริมเกาะมังกร ซึ่งค่อนข้างเท่อยู่ อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะ เนี่ย คุณก็ลองไปดูเอา มันก็อ้อใช่ แล้วก็ไอตัวตัวนี้รีนะ ตัวสามร้อยอ่ะ สามร้อยของอาวุธอ่ะเออฮะ ซึ่งมันอยู่ไหนช่างช่างมันเถอะ ซึ่งมันรีถามว่าผมได้อาวุธใหม่ไหมไม่อะได้อาวุธซ้ำด้วยซ้ำแถมเป็นตัวละครที่ผมไม่มีด้วยนะ คุณเอามาทำไมครับ โอเค ตอนนี้ก็มีกิจกรรมเป็นกระดานบิงโก ตอนนี้ก็กับการผลาญ stamina แล้วก็ทำอะไรอย่างอื่นเนาะ ดูดิเห็นไหมโอเค แล้วก็จะได้เศษของลิมิลีมาด้วย แล้วก็ costume บอกชูนะ อ่าฮะ แล้วก็ได้แก้วกาแฟ โอเค ต่อไปก็มีคูณเลยบ้างร้อยแยกกับคณะสำรวจ อ่า เยอะค่อนข้างเยอะอยู่ ซึ่งผมก็แล้วแต่ว่าคุณจะไปเล่นไหมเอ้ยรู้สึกมันจะมี patch ดาวน์โหลดอยู่ อ๋อ โอเค ไม่ไม่ต้องสนใจ รู้สึกว่าจะมี เออ รู้สึกจะมี New World ที่สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละใช่ไหมเถอะ อันนี้ก็คือกิจกรรมก็คือพวกนี้มันไม่มีแล้ว อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอผมขอไปหาเศษของมิริมก่อน เศษ อ่า นี่ไงมิริมอยู่นี่ โอเค มิริมจะอยู่บนเลย ประมาณนั้น แล้วส่วนธาตุน้ำธาตุน้ำเป็นของริมารุอ้าวเขาอยู่ในแผ่นนี้เหมือนกันนี่หว่า อ๋อ นี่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 อ่าเจอเจอเศษของมันแล้ว โอเค ตามนั้น <laughs> โอเค ช่วงนี้ก็ต้องไปฟาร์มก็คือคณะพวกรอยแยกหรือคณะสำรวจก็แล้วแต่คุณเลย อ่าฮะ ก็งั้นก่อนที่คุณจะไปนี่ อ่า นี่มิริมผมได้มิริมมาแล้ว โอเค ได้หกหกร้อยคูปองแล้วก็ item item ก็ไม่ได้เลยดีเลย อ่าฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นชุดมิริมเลย ชุดมิริมของมิริมเนาะ โอเค ใครที่ชอบก็สามารถกด subscribe กันได้ก็ได้แค่เกมนี้ลาตัวไปก่อนครับผม